โอ้ยอยากไปห้างอ่ะ
เอาพรุ่งนี้
ไม่มันต้องวันนี้เพราะกูจะไปซื้อเคสใส่ iPhone สิบห้า Pro Max ห้าหนึ่งสองนี่ตอนนี้กูใช้ สิบห้า Pro Max โทรหามึงอยู่เนี่ยชัดไหมเนี่ย
ชัด
แต่เสียงมึงกูกักมากเลยโทรศัพท์เก่าปะ
อีกแล้ว
มียังเนี่ยมียังยังไม่มีเนาะโอเคจบชนะชนะแค่มีผัวอย่างเดียวค่ะที่ชนะเรื่อง iPhone นะคะทุกรอบ เอาล่ะ มึงนอนไม่หลับเลยเมื่อคืนนะตื่นเต้นมากจะเสียตังค์นะเข้าใจปะแต่ไม่ได้ใช้ก่อนเพื่อนด้วยหนึ่งสองมันก็ไป feel ว่าเออจะมีคนที่แบบรู้สึกว่าอยากที่จะคุยกับเราเพราะสิบห้าแล้วไงคาดหวังกับสิบห้าเหมือนกันว่าเออสิบห้าจะทำให้เราไปพบเจอพบปะพูดคุยกับใครสักคนหนึ่งได้ไหมอะไรเงี้ยเออจะลองดู ไทเทเนียมด้วยอีดอกรอไปก่อนสิบห้า Pro Max ก็ยังต้องรอ พร้อมจ่ายเงินเลยครับมาก่อนเวลาด้วยอ่ะมาแล้วนี่เฮ้ยสิบสี่เริ่มไม่ค่อยชัดแล้วอ่ะกล้องอ่ะกล้องไม่ชัดแล้วนะเนี่ยมันมัวมัวปะมึงรู้สึกปะ กล้องเบลอแล้วอ่ะมันไม่ค่อยดีแล้วเนาะ สวยนะ
โอ้โห ประกันหนึ่งปีนะครับ
อุ้ยพี่เบามือนิดนึงนะ ลูกลาจับได้เลยปะครับ
เดี๋ยวเราได้เลยครับ
เอาผ้าจับหน่อยนะครับหรือว่าไม่ต้องอุ้ยเป็นรอยปะเนี่ยโอ้ยทำงานพี่ อุ้ยฝุ่นป้าฝุ่นอะไรอ่ะฝุ่นอะไรอ่ะ
เป็นฝุ่นฝุ่นจากผ้าเนี่ยแหละครับครับผม
อ๋อโอเคครับโอเคครับ panic panic เลิศ
เพราะว่าถ้าเกิดอันเนี้ยมันจะ
หูชัดมาก เลยก็คือชัดเกินสิบห้าเลิศมากเทียบจบ กล้องโอเคมุมกว้างมุมขยายมุมอะไรก็ถ่ายคนเดียวไม่มีแฟนก็ถ่ายแค่หน้าตัวเองเนาะจบ
มุมกว้าง มุมปกติ ลงสวยๆให้คนอื่นอิจฉา
โอเคลงเลยคนอื่นอิจฉาแต่คนอื่นที่เขาใช้สิบสอง Pro หรือสิบสอง สิบสามเขาก็มีแฟนกันนะพี่
เยอะนะ ต้องมีวันของเราสิใช่
ต้องเรื่องของเราเนาะ สิบห้ามาแล้วแฟนต้องมาจะพี่เข้ามาเหอะ อ๋อมันมีทำแบบนี้ได้ด้วยเหรออ่าไม่น่าซื้อแพงเลยกูไม่รู้โอเคเพิ่งทราบขอบคุณพี่มาก อุ้ยดังสะใจมาก
ริงโทนจะเป็นโทนเสียงใหม่
โอเคโทนเสียงอุ้ยเพราะไพเราะไพเราะ
ใช่
สิบห้าทำดีมาก
เดี๋ยวผม test ตัว
ได้ครับเบาๆนะเรามีสิบห้า Pro Max เธอจะจีบเราได้ยังนี่ยัง เธออยู่ไหนอะ
อยู่บ้านผัวจ้ะ
โอ้ยอยากไปห้างอ่ะ
เอาพรุ่งนี้
ไม่มันต้องวันนี้เพราะกูจะไปซื้อเคสใส่ iPhone สิบห้า Pro Max ห้าหนึ่งสองเนี่ย
พรุ่งนี้ไปหาเลย
ไม่แล้วตอนนี้กูใช้ สิบห้า Pro Max โทรหามึงอยู่เนี่ยชัดไหมเนี่ย
ชัด
แต่เสียงมึงกูกักมากเลยโทรศัพท์เก่าปะ
อีกแล้วหนูเดี๋ยวหนูรอดูวันเทราไบต์สิบห้า Pro Max เจอเลย
แต่ฉันได้ก่อนไงสิบห้า Pro Max หนึ่งสองเนี่ยห้าหมื่นกว่าบาทนะเนี่ยอันนี้เอาจากช็อปเลยนะเว้ยอีดอกยังสวยมากอี เอาจริงกล้องชัดเออกล้องชัดเกินอีลี่มียังเนี่ยมียังยังไม่มีเนาะโอเคจบชนะชนะแค่มีผัวอย่างเดียวค่ะที่ชนะเรื่อง iPhone นะคะทุกรอบโอเคได้เมื่อไหร่โทรศัพท์อะ
เออพี่ชิมบอกพี่อยากจะซื้อให้เหรอดูอยู่
จบชนะ แค่นี้นะไม่อยากคุยละเออพี่จีนซื้อให้เออพี่จีนซื้อให้โอเคจ้าพี่จีนซื้อให้เนาะมีความสุขมากๆแล้วกันรักกันนานๆแล้วกัน มีความสุขแล้วกันแค่นี้บ๊ายบายไปแล้วเดี๋ยวไปคนเดียวก็ได้
บายจ้า
โอเคจบชนะ